ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะประมวลกันดีกว่าว่าตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาตลอด สิบสอง เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะคะการเคลื่อนพลนะคะหรือว่าการรับมือนะคะของทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณมัชญากรมีทรัพย์ปรุงค่ะ
ไม่ทันไรก็ผ่านมาเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะคะนับตั้งแต่วันที่รัสเซียส่งกองกำลังเข้าไปบุกรุกยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีที่แล้วผ่านมาหนึ่งปีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายค่ะมีทั้งภาพของการสู้รบการเจรจาการขอความช่วยเหลือไปจนถึงภาพของความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อชีวิตของพลเรือนจำนวนมากมาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะลืมเลือนกันไปบ้างนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เรามาย้อนทบทวนเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตลอด สิบสอง เดือนที่ผ่านมากันค่ะ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะตอนนั้นเขาของลางร้ายเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงที่มีรายงานว่ามีกองกำลังของรัสเซียเพิ่มจำนวนขึ้นบริเวณที่ติดกับชายแดนยูเครนนะคะตอนแรกหลายคนก็คิดว่านี่อาจจะเป็นแค่การข่มขู่หรือว่ากดดันไม่ให้ยูเครนไปเข้าร่วมกับนาโต้เฉยๆแต่คิดผิดค่ะเพราะว่าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ รัสเซียได้ทำการบุกรุกเข้ายูเครนอย่างเต็มรูปแบบนะคะภายใต้ชื่อสวยหรูว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารพิเศษอ้างว่าเหตุผลเนี่ยก็ทำไปเพื่อปลดปล่อยชาวยูเครนจากผู้นำลัทธินาซีค่ะ โดยกองกำลังของรัสเซียก็พยายามจะโอบล้อมจากหลายทิศทางนะคะรวมถึงทางเหนือที่เป็นชายแดนของเบลารุสด้วยเพื่อที่จะเข้าไปบุกยึดกรุงเคียฟที่เป็นเมืองหลวงของยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็ยืนยันว่าจะไม่ลี้ภัยไปไหนจะขอยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชนค่ะ ผ่านไปไม่กี่วันนะคะในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็มีการเจรจาเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่างสองประเทศท่ามกลางความหวังว่าสงครามจะยุติในเร็ววันแต่สุดท้ายก็ไม่มีข้อตกลงใดๆที่ออกมาจากการเจรจาครั้งนี้ค่ะ มาถึงช่วงเดือนมีนาคมนะคะกองกำลังรัสเซียยังคงบุกรุกเข้ามาในยูเครนเรื่อยๆจนสามารถประกาศอ้างสิทธิ์ในการควบคุมพื้นที่ของเคอร์ซอนในทางใต้รวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคซาปอริเซียที่เป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคยุโรปด้วย พอถึงการเจรจารอบต่อมาค่ะทั้งสองประเทศก็ได้บรรลุข้อตกลงเขตฉนวนเพื่อมนุษยธรรมนะคะโดยเป็นข้อตกลงที่จะต้องเปิดทางให้กับกลุ่มผู้อพยพเนี่ยสามารถหลบหนีออกจากพื้นที่สงครามได้อย่างปลอดภัยแม้ว่าสุดท้ายแล้วยูเครนก็จะออกมาประณามนะคะว่าที่ผ่านมารัสเซียแทบจะไม่เคยทำตามข้อตกลงนี้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การสู้รบก็ยืดเยื้อมานานหนึ่งเดือน สร้างความสูญเสียให้กับทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะทางรัสเซีย ยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วยังไม่สามารถเข้าบุกยึดกรุงเคียฟได้เนี่ย นอกจากจะเสียเปรียบแล้วยังเสียหน้าด้วยนะคะ สุดท้ายก็เลยมีการตัดสินใจถอนกำลังพลในพื้นที่อื่นๆค่ะ เพื่อที่จะกลับมามุ่งเน้นเป้าหมายเดียวนะคะ ก็คือการปลดปล่อยภูมิภาคดอนบาสให้เป็นอิสระ พอเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนค่ะ หลังจากที่รัสเซียถอนกำลังออกไป ยูเครนก็พบนะคะว่าสิ่งที่เหลือเอาไว้ไม่ได้มีแค่ซากปรักหักพัง แต่ยังรวมถึงภาพของศพพลเรือนที่ถูกทิ้งให้เสียชีวิตเกลื่อนกลาดอยู่ตามท้องถนน ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นภาพที่สะเทือนใจคนทั้งโลกนะคะ ทำให้เกิดเป็นกระแสกดดันให้นานาชาติ เข้าสนับสนุนและช่วยเหลือยูเครนเพิ่มมากขึ้น ขณะที่การสู้รบของทั้งสองฝ่ายก็ยังดุเดือดโดยเฉพาะในส่วนของการชิงพื้นที่บริเวณมาริอูโปตรงช่วงบริเวณทางใต้นี้ค่ะ จนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ กองกำลังสุดท้ายของยูเครนที่อยู่ในมาริอูโป ถูกต้อนเข้าไปให้จนมุมอยู่ในโรงงานเหล็กอาซอฟ แล้วก็ต้องยอมจำนน หลังจากที่ถูกกองกำลังของรัสเซียปิดล้อมมานาน สาม เดือนค่ะ พอเข้าสู่ช่วงเดือนมิถุนายนคุณผู้ชมตอนนั้นยุทโธปกรณ์สนับสนุนจากตะวันตกเริ่มถูกส่งไปยังยูเครนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเครื่องยิงจรวดไฮมาร์สของสหรัฐที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยในการทำให้ยูเครนมีอำนาจในการตอบโต้รัสเซียกลับไปค่ะ และสุดท้ายจากความพยายามในการเป็นคนกลางของตุรกีกับสหประชาชาตินะคะ ก็ทำให้ในเดือนกรกฎาคม มีอีกหนึ่งข้อตกลงออกมาระหว่างรัสเซียกับยูเครน ก็คือข้อตกลงเปิดทางสำหรับการส่งออกธัญพืช ที่ถูกกักเอาไว้บริเวณท่าเรือทะเลดำตรงนี้ค่ะซึ่งข้อตกลงนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ช่วยบรรเทาผลกระทบในการขาดแคลนอาหารให้กับหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ พอเข้าสู่เดือนสิงหาคม ยูเครนเริ่มโต้กลับหนักขึ้นนะคะ มีการระเบิดรุนแรงที่โจมตีทั้งฐานทัพอากาศ รวมถึงสถานีไฟฟ้าย่อยแล้วก็คลังกระสุนในไครเมีย ซึ่งถือว่าเป็นคลังเสบียงอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของรัสเซียด้วยต่อมาในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม มีเหตุการณ์ลูกสาวของนายอเล็กซานเดอร์ดูกิน ซึ่งเป็นหนึ่งในมันสมองหลักของปูติน เกิดเสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์ระเบิดนะคะ ซึ่งตอนนั้นรัสเซียก็โทษว่านี่เป็นฝีมือของยูเครนด้วย พอถึงเดือนกันยายน ยูเครนที่รวบรวมยุทโธปกรณ์จากนานาชาติได้มากพอ เริ่มเปิดฉากโต้กลับในภูมิภาคคาคีฟค่ะ จนทำให้รัสเซียเนี่ยต้องถอนกำลังกลับออกมาอย่างรวดเร็วนะคะและในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ประธานาธิบดีปูตินก็มีการสั่งระดมกำลังพลสำรองเพื่อมาเสริมทัพในยูเครนเพิ่มอีกกว่า สามแสน นาย ตอนนั้นมีรายงานเลยนะคะว่ามีพลเรือนชายของรัสเซียที่เดินทางออกนอกประเทศเป็นจำนวนมาก เพื่อหลีกหนีการเข้าร่วมสงครามค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความพยายามในการจัดประชามติขึ้นใน สี่ ภูมิภาคของยูเครนนะคะ ก็คือโดเนส ลูฮัน เคอร์ซอน แล้วก็ซาปอริเซีย ให้ประชาชนเลือกว่าจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียหรือไม่ พอมาถึงวันที่ แปด ตุลาคมค่ะ เกิดเหตุรถบรรทุกระเบิดบริเวณสะพานไครเมียนะคะ ซึ่งตอนนั้นรัสเซียก็โทษอีกค่ะว่าเป็นฝีมือของยูเครน แล้วก็เริ่มระดมขีปนาวุธใส่ยูเครนเพื่อเป็นการตอบโต้ และมาถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน รัสเซียต้องเสียหน้าอีกครั้งนะคะ ด้วยการสั่งถอนกำลังออกจากเคอร์ซอนค่ะ หลังเผชิญการต่อต้านกับกองกำลังยูเครนที่เข้ายึดพื้นที่มามากขึ้นเรื่อยๆ และในเดือนธันวาคม ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้เดินทางเยือนสหรัฐ พบปะกับประธานาธิบดีโจไบเดน แล้วก็มีการอ่านแถลงการต่อหน้าสภาคองเกรส นับเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดสงคราม จากนั้นก็เริ่มต้นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม รัสเซียก็สูญเสียกองกำลังพลเป็นจำนวนมากอีกครั้งจากขีปนาวุธของยูเครนในมาเคียฟกา แต่หลังจากนั้นรัสเซียก็เริ่มจะปรับแผนค่ะ พยายามจะกลับมาโหมบุกยึดพื้นที่ของยูเครนอีกรอบ ด้วยการประกาศยึดโซเลดาที่เป็นที่ตั้งเหมืองเกลือนะคะ พร้อมกับประกาศด้วยว่าจะตั้งเป้ายึดบักมุตที่อยู่บริเวณทางเหนือของดอนบาสให้ได้ ภายในเดือนเมษายนนี้ แล้วก็ยังคงใช้ขีปนาวุธโจมตีทั้งโรงไฟฟ้าอาคารสถานที่สาธารณูปโภคต่างๆของยูเครนอย่างต่อเนื่อง ส่วนล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ก็เพิ่งจะได้เดินทางเยือนยูเครนเป็นครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่เกิดสงคราม แล้วก็บอกกับชาวยูเครนด้วยว่าพวกเขามีความกล้าหาญมาก และสหรัฐจะยังคงสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ